ไปดีนะทุกคนว่ามื่อวนนี้จะไปเบื้องวัวตามวี่งหอาแหละแต่ก็มาหอดท่าน้ำน้ำเงียบเนี่ยก็ถือเบ็ดมาน้ำถือโอกาสเอาเบ็ดมานํำแล้วมาเยี่ยมเบื้องใหม่มาสอบเบื้องใหม่าสิพางูทุกคนก็ถามมาหลายว่า่วนนี้น้ำเงียบอากาศด,ดีบอก็เลยถือโอกาสมาเบื้องงัวแล้วก็เอเอาเบ็ดมาลองน้ำ มาส,สำรวจเบื้องใหม่ทางหลังจะเป็นยอดน้ำบรรท่าเฮือน,นะและสิไปเลาะตึกเบิ้งมอนสิได้บ่เดี๋ยวเอาขากล้องตัวนี้มาติดเชทางเอิกนีพ่พอนะสิลองเบืง้งป่าสิมีตัวม่กินเบ็ดเอาบ่เดี๋ยวติดตามไปเบื้องนะ 两次了，不很低。 อ่านี่ก็เห็นหงัว3โตเดี๋ยวไปตามหางัวอีกแล้วก็ไปเลาะตึกปากตึปลาบ่กินเลยที่เห็นนํามาตัวนึงน้อยๆแตงก็สอบเบ็ดบ่ถืกจังไปใส่ละลองไปตามหา <himents> นอนกันแล้วมีตากิน อย่างนี้นเป็นอย่างนี้มือกัดแล้วเป็นอย่างนี้เลยบุวไซบ่วไซมือกัดแล้วมันบอ่อเลยออกคือออกแบบนี้โอ้เสียปลาไปแล้วละว,วัดบุวตีเนี่ยตัวนี้บุเป็ในใไซเลย ถือว่ามื่อานี้มาข้เงียบมาเบิ่งวัวถูกันบันทึกปลาซอกใหม่ครับปลาสกินดีบ่แต่บ่เลยช่วงนี้ปลาพวกกินปลาพวกกินก็เลยมาเบิ่งวัวกันเที่ยง,งวันนี้ฮอตฮอตข้างหัวก็ฮอตตอนเที่ยงละตึกแต่เช้ามาบุกบุกกัดไปเท่าเดียวกัดเท่าเดียววันบุติด ปลาคอปลาสูตรกระสวกเท่านึงเต่ปลาช่วงน,นี้อยู่งเงียบอว่านยังบุกินดีไปไดยแล้วก็ทางท่าอีกประมาณเดือนหน้าเนี่ยเดือนหนึ่งปีปีใหม่มมสองพันสเอ็ดจะใครมาไหมสำหรับมูเพื่อนที่เกียมตัวสิมาแล้วแม่โจ้ไว้กันเด้ยังปลายัาง,ยางบุกินดีเลาก็ ขอจบคลิปท่านี้กันนะขอบคุณข,ขอขอบใจมือเพื่อนที่ติดตามกันมาตลอดเนาะและขอกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เนี่ยขอคนละไลค์คนละแชร์เด้อเพื่อเป็นกำลังใจทิดคลิปนี้กันติกปลาข้างต่อไปอีกเนาะขอบใจมื่เพื่อนหลายสำหรับคลิปนี้สบายดีเจอกันใหม่คลิปหน้านะ Kaka okay. okay. okay.